ตอนนี้กำลัง สอนการทำผ้ามัดย้อมคามนะคะ เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะ เป็นของชำร่วยนะคะ คนละผืนนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
เราจับขีดมัน
วาดให้มันสม่ำเสมอเด้อ
หัวใจเดียว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกูไปหัวใจเจ้าเป็นตรงซี่บ่
ตั้งใจทำเด้อหนึ่งเดียวในโลก แล้วก็เอาไปฝากกิ๊กไม่ต้องฝากเมีย เอาไปฝากกิ๊กถ้าใครไม่มีกิ๊กก็อย่าทำ
อยากมัดไม้แบบว่าเอาทำไม้อะไร มันจะกินแต่รอบนอกขาว
กล้วยเหรอ หมาชื่อโกโก้
เดี๋ยวเราพยายามพร้อมกันจ้ะสี่ห้าก็ได้ วันนี้มัดเป็นลูกแก้ว
ขั้นตอนที่จะมัดยังไม่รู้เลยว่ามัดยังไงเครื่องบินเหรอพี่ ผม มีแรงบันดาลใจจากกระเบนราหู
มัดแน่นเลยใช่ไหม มันแน่นขาวไหล
เคยมัดไม่แน่นแล้วมันสีมันเกลี่ยกันหมดเลย มันจะไม่มีจังหวะขาวชัดๆ ครับ
เอาได้แล้ว
ยังไงนะจ๊ะ
เอาไปซักอันนั้น
ยังไงนะครับ
ขอโทษค่ะ
น้ำเหลืองเนี่ยมันสีเป็นแบบว่าน้ำมันเป็นจุลินทรีย์ ข้างใต้มันสีเป็นขีตะกอน ขีตะกอนนั่นแม่ค้าม
จักรวาลเหรอครับ
มันสีนอนลงไปเขาสีเอาน้ำมันเขาสีเอาน้ำใสๆน้ำเป็นลูก ขยำเลยค่ะขยำเลย
เรียกว่าอะไรนะการกรี
ขยำลงใต้น้ำโอ้โห
แปลว่าอะไร
คุณแม่คุณตาหน่อย
ขี่ช้างชนกัน
บ่ต้องเอาขึ้นเลยล่ะบ่ต้องเอาขึ้นเนื้อนะเอาขยำขยำลงในใต้แล้วก็ปีนขึ้นปีนลงให้มันทั่วๆนะ
โกโก้
ที่จริงเขายอมลงหมอก็ได้ค่ะมันเนี่ยเป็นเขียดข้างไตมันสิขึ้นมา ขั้นขั้น
ละเหนื่อยแล้ว ก็ได้
ขยำประมาณ100เทื่อเลยค่ะ
ให้น้ำมันเข้าให้สีมัน
ไอ้สีมันซึมเข้าไปขยำขยำ ขยำเนี่ยนะที่เขากำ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 
ตั้งใจมาก
คนเขาเอาขึ้นมันสิถืออากาศมันสินะมันสิ
คุณหมอ
ค่ะ
ขยะ
มี หมอนวดไหมครับ